ทุกคนคือล่าสุดที่ปุ้ยไปทำสปาฟันมาหมอที่ดูแลก็คือทักเลยบอกว่าเฮ้ยปุ้ยแบบดูแลช่องปากดีมากๆ เพราะว่าปุ้ยดัดฟันกับคุณหมอใช่ป่ะแล้วเขาบอกว่าคนไข้ที่เข้ามาที่คลินิกคือไม่มีใครฟันสะอาดเท่าเธออีกแล้ว เราก็เอ้ยภูมิใจวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ทริคการดูแลสุขภาพช่องปากของเราง่ายๆ ไม่หลายขั้นตอนค่ะ
ขอเริ่มที่ไหมขัดฟันก่อนเลย เพราะว่าเนี้ยทำความสะอาดในจุดที่แปรงเข้าไม่ถึงเนาะเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ยออกไปหมดสิ้น ดิฉันไม่เคยฟันผุเลยนะบอกเลย ตามด้วย Dental Sweet ยาสีฟัน ทู in วัน นะคะ มีฟลูออไรด์หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ทุกคน ที่บอกว่าเป็น ทู in วัน เนี่ย เพราะว่าเขาฟอกฟันได้ด้วยนะ เขาจะมีรางมาให้เรา สอง อัน เราบีบยาสีฟันใส่แล้วครอบไปเลยจ้า ทั้งฟันบนฟันล่างแบบนี้ ทิ้งไว้แค่หนึ่งนาทีหลังจากนั้นแปรงฟันต่อได้เลย อันเนี้ยคนจัดฟันใช้ได้ คนท้องใช้ได้ ไม่ทำให้ฟันบาง ไม่ทำลายเคลือบฟัน แล้วก็ไม่เสียวฟันหลังฟอกด้วยทุกคน ทำแบบนี้ติดต่อกัน เจ็ด วันหลังจากนั้นก็อาทิตย์ละครั้งก็พอ รสชาติของเขา